แล้วการไม่เข้าดิอ่ะ
บอกมันในในเกมอะ
เปิดมายังไงวะ R E R
กดตัวทีกดตัวทีกดตัวที
การเข้าดิ
อาจิโร่กิโรจิสึ
โอเคครับ เร็วจัด
นิสัยไม่ดี
ตอนมันเก็บที่ชิวจากศพไปกันอะมันต้องกดค้างแต่แบบมันเก็บไม่ทันไงมันก็เลยตาย
พวกมึงมีฉับชิบแบตเตอรี่คนละคนละเท่าไหร่
สอง
สองชิวเชลสี่ เก็บเพิ่มก็ได้แต่กระสุนจะไม่พอใช้
เฮ้ยเฮียกูอยากได้กระเป๋าไม่ใช่เฮียอะไรหรอก
ขาดได้ปะ
เฮ้ย อยากได้เนี่ยกล่องมันมีกล่องที่ยังไม่เปิดอยู่ปะ คนเหรอ
มันหล่น
โอเค โอเคเลย
ลื่นลื่นลื่น
แล้วมันไปตายตรงนั้นได้ยังไงวะ
ขึ้นไปข้างบนเลย
สภาพไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวห้าจะคอแล้วทุกยังไม่ได้ทำเหี้ยเลยเลย
จริง นี่กูอยากได้อีกสักสองกล่องไม่อีกสักสามกล่องช่างมันเถอะขี้เกียจละ
ตึกนี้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 
อ้อมไปอ้อมอ้อม
มันอยู่นี่
อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มีอะไรวะ
สองตัว
ได้เคเบิลอีกอันนี้กูแบบว่ากูหยิบโอเบอร์เทคไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยโดนยิง
อืมร้อยสี่สิบไปดิไอสัตว์ เหลือเจ็ดนัด
มันอยู่มุมสูงกว่าไอ้เหี้ย
เคเบิล ใช่ ยังอยู่ในบ้านอยู่นะสองคน
อยู่นี้นี่ล่าสุดเมื่อกี้มันยิงกู
ไม่ไม่อันอันนั้นมันมันน่าจะส่งเพื่อนไปมันไอ้เหี้ยมันมีโลบ้า แม่งเติมเกาะได้
เออ
โอ้ยเฮ้ยเก็บเคเบิลดีกว่าไอสัตว์ยิง snipe ulti กูดีกว่า
แหกแล้ว
มันมีโลบ้าได้เรื่อยๆเก็บเคเบิลไว้ด้วย เหลือห้านัดนะครับห้านัดตึงๆ
เนี่ย
สภาพ
คือถ้าจะถ้าจะไปอ่ะ มึงต้องไปตรงนี้ กูชี้เจ็บ
สี่สิบไอ้ร้อยสี่สิบ เคเบิลสี่นัดสุดท้ายจุ๊บ
โอ้ my god
อ้อมอ้อมอ้อมทางนี้ไหมอ้อมอ้อมทางนี้อ้อมทางนี้
ไปอยู่ไปอยู่
เจเจเจเติมเกาะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เล่น position กันไหม ค่อยๆบีบมาค่อยๆบีบเข้ามา
มันไม่กูไม่มีระเบิดแล้วเฮียน่าจะเก็บระเบิดมากกว่านี้วะ กูกูถือเคเบิลอยู่นะการการอย่าเพิ่งดันลึกนะ
กูกูกูอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้กูรู้กูรู้ตำแหน่งกูดิ
เชยแม่ง position กูให้ snipe มันไม่มีแล้วอะ
สามแสน
มันหน้าหน้าหน้ามึงเลยแล้วกัน เจ
โลมากโลมาก สองตัวเลย
โอ้เชี่ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์
เชี่ยถ้าวงไม่บีบไปทางแม่งนะไอ้สัส
มีติมีมีเลมอนด้วยว่ะ เดี๋ยวรู้ โดนใจใช่เลย
ผม
อ่ะแป๊บนึง
เฮ้ยของทองของทองของทองเขากอดทองเขาอย่าง ลง
สภาพเล่นวิงแมน
ลงนี้เลยไหมลงนี้เลยไหม
ลงไปดิ
ไปละ
ลงนี้เลยปะลงนี้เลยปะไปละ
ลงเลยลงเลย scope โดยที่กูยังไม่มี snipe เล่นนะครับ
แล้วพื้นที่ก็จะเต็ม <laughs>
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่อย่างนี้ คนข้างหน้าเรา
โอเคโดนวิงแมนกูแน่
แบบว่า แบบว่าไม่ได้อยู่น่าจะไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้าเราแต่แบบอยู่เลยข้างหน้าเราไปอีกนิดนึงอะเสียงปืนเสียงปืน
เดี๋ยวมึงเล่นวัสันนะเนี่ย
การเอ่อการดัก
ถูกต้องครับ
zipline
ดักอยู่ดักอยู่ดูอยู่
โลครับอยู่ตรงนั้นโอเคกันมึงมีเท่าไหร่มึงมีแต้มเท่าไหร่
หืม
มีแต้มเท่าไหร่เฮ้ยเหี้ยคน
ร้อยยี่สิบครับ
โอเค ไหน
ในข้างในข้างในข้างในเลยเนี่ย
โอเคโอเคโอเควิ่งไปอยู่
พากูเข้าไปก่อนเลยสัตว์
เอ้าหมดแล้วเหรอ
เกือบ
เชื่อ
ไปเลยอ่ะ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดก่อแตกชุบแล้ว
กูอยู่หน้ากู
อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน อยู่อยู่
ใช่แม่งเอ้ยเสือกเป็นปืนที่บวกไม่ได้สัตว์ ก่อนก่อนแดง
จะมีอันตีไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โกยสู้ไม่ไหวถอยถอยเลย
ยิงใกล้ไม่ได้นะ นู่นนู่นนู่นมีมีมีก่อแดงหนึ่งก่อม่วงสอง
จะบวกไหม
แล้วแต่ยิงต่อได้
ไปยิวมาไปหนึ่ง
มึงยิงต่อเลยทั้งนั้น
ยิวมาหนึ่ง
ห้าเจ็ด มีไปฝั่งนู้นแล้วเพราะงั้นเราเข้าฝั่งนี้เข้าตามกันเข้าตามกัน ถ้าเกิดพวกมึงที่มึง
หน้าหน้ากันหน้ากันหน้ากันได้หลังหลังมึงไอ้กันหลังมึงหลังมึงตัวหนึ่ง กระแพงกระแพงกระแพง อยู่นี่ละอยู่นี่ละ ก่อม่วงก่อม่วง
ดาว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 
ดาว
สวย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 
ดาวดาวดาว ข้างบนกันขึ้นไปหามึงแล้ว อีกตัวหนึ่ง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 
ตัวเดียวตัวเดียว ก็แตกก็แตกก็แตก ดาวหมด
สวยฮู้
มีไหมมีมีมีใครมาซ้ำไหมลงด้วย
ไม่มีเฮียตอนนี้เราฆ่า kill leader ไปแล้ว เอาเฮียเรื่องใหญ่แล้วไงเฮีย kill leader ไอ้สัส
ตายแล้ว
My God เฮียเมื่อกี้กูรูดแม็กเดียวแม่งตายเลยเหรอวะเฮ้ยกูแม่งเก่งว่ะ เอาไหม
เหลือสองตีเหลือสองตีแล้ว
เรากับตีหนึ่งอะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไกลไหม
ข้างหน้ากู
ไปเลยเฮีย
เห็นแล้ว เจ็ดสอง
การอย่าเพิ่งเข้า
ก็แตกก็แตก
ดูอยู่
อย่าเพิ่งเข้านะ
อุ้ยข้างข้างข้างเข้า
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ววาคิลี่วาคิลี่ก็แตกก็แตก
โอ้ยกระแตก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 ดาว
สวย
เข้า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 
ก็แตกก็แตกก็แตกไอ้เหี้ยนั่นก็แตกไอ้เหี้ยนั่นก็แตก
ยี่หก ดาว เรียบร้อยทุกคนแปะมือ
เดี๋ยวเดียวสวย
Let's go man
เย่บอย
นี่กูมีน้องนี่ดูดูดูน้อง
ถ้าคุณฆ่าแชมเปี้ยนสควอตได้
แต่ตาแหมพวกเราเก่งขึ้นเยอะเลยเนี่ย
นี่กูมีน้อง
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์นี่นะตบมือนี่ไง
<laughs> เฮีย first time ว่ะ เนี่ย